สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัตน์วันนี้ผมได้ไปตามแนวทางตัวเลขของปู่46นะครับมาดูกันว่า ในโค้งสุดท้ายนี้จริงๆนะครับในวันที่หวยจะออกนี้นะครับปู่46นั้นจะให้เลขเด็ดตัวไหนนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เอาเจริญพร
ค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายคือเก่าล่ะค่ะปู่มื้อนี้
เด้
ค่ะ
เอาหมองกลมไว้นี่บ่
มองวงกลมไว้นี่ล่ะค่ะปู่46
เอานี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นนั่น นี่ล่ะเพิ่นมาตามเอาจนได้นั่นเนี่ยซ่องอันเบิ่งละรวยหาเก้านี่ล่ะเพิ่นอันมาเอาอันวงกลมนี่ล่ะเนี่ยผู้วงกลมไว้นี่ล่ะเพิ่นว่าบ่ได้เขียนใส่นี่
ว่าถ้าได้เขียนใส่แล้วเนาะ
เพราะว่านั่น อันนี้เป็นอัน เรียกเพิ่นมาบอกอยู่รถปูอยู่ในเครื่องรถปูนี่
ค่ะ
เพิ่นว่านั่น เครื่องรถงามๆเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นแล้วมือชี้ให้เบิ่งมือชี้จังซี่ล่ะ
ค่ะ
เลขอยู่ในหัน จำเอาเด้อปู่บ่เขียนดอกปู่เขียนสองตัว
อ๋อค่ะปู่ จำเอาค่ะปู่
จังให้ช่องอันจังให้อัน เบิ่งแล้วรวยหาเก้าเพิ่นเขียนให้ก็ได้ดอก
ค่ะ ตัวใดล่ะคะปู่สามตัว
446 346
446 346ค่ะ
นี่ล่ะปู่แล้วแต่46มาลงใส่นี่
ค่ะปู่
จังให้อัน เบิ่งแล้วรวยหาเก้าเพิ่นไปเขียนลงให้ดอก
446
กับ 346เลขอยู่ในเครื่องรถปู่
346 ค่ะ เออ
อันนี้ระวังเป็นเลขเจ็ดได้เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
อันไหนคะตัวใดคะปู่
นี่171นี่เป็นอาจจะเป็น เขียนตัวน้อยๆก็ได้ดอก
17โอ้เป็น177ระวังไว้
ระวังไว้
เพราะว่า1กับ7บางเทีมันก็สิ
นี่ล่ะระวังไว้นั่นล่ะ
เนาะปู่ ค่ะ
ระวัง นี่ล่ะแต่ว่าซุ่มตัวกันนี่ก็จะทิ่มนี่เลขธูปนี่
ค่ะ เลขธูปนี่ก็อย่าถิ่มคือกัน
อันนี้ก็เลขธูปเหมือนกันนะนี่เลขธูปแม่ตะเคียนนี่
อ๋อ
อันนี้ก็เลขธูปแม่ตะเคียนเนี่ยสองคู่นี่
สองคู่นั่นสามคู่นี่เป็นเลขธูปหมดแม่นบ่ครับปู่
บอกง่ายว่าเดี๋ยวปู่จะวงกลมไว้ใส่กันไว้นี่
เออ
นี่คือเลขธูปมาเด้อนี่
ค่ะ
เป็นเลขธูปแม่ตะเคียนมาเด้อนี่
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขนิมิตปู่ดอกนี่ซุ่มนี่
ค่ะ
นี่เพิ่นว่าเลขอัน เพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขดอกเพิ่นแต่ว่าเครื่องรถงามๆเพิ่นเอามือมาเปิดฝากระโปรงรถปู่ขึ้น
อืมค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเอามือชี้
ค่ะ
ชี้ปีนั้นชี้เพิ่นเอามือมาชี้นี่มันออก446นี่
อ๋อออกตรงๆเลยบ่คะ
เออจนได้ฉายาปู่46เท่าปานนี้แล้วนี่
อ๋อค่ะ
งวดนั้นล่ะงวดมันนั่นถูกสามตัวคักนั่นน่ะ
ค่ะ
ถูกสามตัวนะงวดนั้น
เออก็ฝันแบบนี้บ่คะปู่
ฝันว่าเพิ่นมาเปิดฝากระโปรงรถนี่ล่ะนี่
อ๋อ
แต่ว่าเลขในหั้นมี446กับ346 อยู่ในเครื่องรถนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะเอาทะเบียนรถอันไหนคะบัดนี้
นั่นล่ะ ทะเบียนรถอัน9085นี่เด้
อ๋อ
8595นี่เด้
อ๋อทะเบียนรถ 9085
ก็ เออก็ตรงกับเลขธูปแม่ตะเคียนนี่ก็เลขธูปคือกัน
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าเลขรางวัลที่หนึ่ง
อืมค่ะปู่
อาจมันอาจคันมันมาสองตัวก็สิเป็นสองตัวล่างจั่งซี้
จ้ะ
ตัวนี้อาจสิขึ้นบนจั่งซี้ก็ได้
ค่ะ
ให้ FC พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
นี่ล่ะ
อืมโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
เออเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ไม้ไว้ให้
กากบาทไว้พร้อม ไม้ไว้ให้เนาะเด้อพี่น้อง
ไม้ไว้ให้ ไม้ไว้ให้
<chuckles>
<laughs> เข้าใจอยู่ตัวเนาะ FC ก็ได้
ค่ะ <chuckles>
ให้เฮ็ดจั่งซี้
อืม
ไม้ไว้ให้นะ
ค่ะ <chuckles>
เพราะที่ว่ามันหลายคู่นะเลยหมายไว้ให้
ไม้ไว้ให้นะคะ
อันตัวไม้นี่คือ ปู่คันกรอกมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ กลั่นกรองแล้ว
ถามเพิ่นคักแล้วเพิ่นก็ว่าแม่นอยู่ดอกว่าซั่น
เพิ่นมาย้ำให้มื้อคืนนี่บ่ค่ะปู่
เออ
มาย้ำให้
อันนี้ปู่ได้แต่หลายมื้อแล้วนี่เพียงแต่ว่าปู่บ่ได้เขียนลงซื่อ
ค่ะ โอ้ว่ามื้อนั้นปู่บอกว่าถ้าความมั่นใจแม่นบ่คะ
เออ
แล้วเพิ่นมาบอกอีกรอบหนึ่งบ่คะปู่
บอก
เพิ่นก็มาบอกอีกรอบหนึ่งอ๋อค่ะปู่
แต่ว่าคันฝันจั่งซี้แต่ว่ามันเป็นตัวนี้แต่ว่าก็ ให้ซ่องอันทางอัน เบิ่งแล้วรวย59เพิ่นเขียนลงเอาสามตัวนั่นน่ะให้เพิ่นเขียนลงให้
จ้ะ ค่ะ
ปู่เขียนสองตัวก็พอแล้วล่ะอย่าไปเอาหลายตัวหลาย
<chuckles>
นี่อันนี้ก็171จั่งซี้ว่า177จั่งซี้ก็ได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าให้สับกันเอาแล้วแต่ที่ FC สิพิจารณาอันนี้เป็นเลขธูปนี่
ค่ะ จ้ะ
สามคู่นี่แต่ว่าผู้มักตัวนี้เลขธูปนี่ปู่หมายไว้ให้นี่
ปู่หมาย 85
ที่ ที่ปู่หมายนี่
ค่ะโอ้ปู่
คือว่าเพิ่นย้ำ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นย้ำสองเที่ยนี่
เพิ่นย้ำสองเที่ย
ย้ำเพิ่นมานิมิตฝันย้ำสองเที่ยว
เพิ่นว่าจั่งใดครับปู่
เพิ่นก็เอามือชี้หม้องเก่าหั่นล่ะ
อืมเอา
ยามใดก็ได้
เพิ่นเอามือชี้เนาะเพิ่นบ่ได้เว้าเนาะปู่เนาะ
เพิ่นบ่เว้าตัวเลขเดะเพิ่นเอามือชี้เบิ่งว่านี่งาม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 เพิ่นว่า
โอ
งามเพิ่นว่า
้เพิ่นว่างาม
แต่เราก็ไปเปิดเราไปเบิ่งมันก็อยู่หม้องเพิ่นเอามือชี้นั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็ตัวนี้ล่ะนี่446 346นี่ล่ะ
อ๋อค่ะปู่อืม
บางหันทางช่องอันนั้นเพิ่นก็มา
ช่องใดครับปู่
เพิ่นมาสามช่องว่าหั้น บุญพระลาพาโศกบ่อันหนึ่ง
โอ้
ครับอันสบา
โอ้
ครับอันซ่องเนี่ยอีกซ่องหนึงล่ะเพิ่นมาเมียบางไดหั่นน่ะ
อืม เด้
มื้อเช้าก็แม่นเดือนแต่เก่าแต่ว่ามื้ออื่นสิแม่นหมดซะแนว
โอ้ เด้
คันหมดซะแนวมานี่ก็ สิเอาซ้ำนี่ล่ะนี่
เอาซ้ำกันนี่นะมันบ่ปู่
สำคัญนี่ล่ะเออ
อืมค่ะ
แต่ว่ามันก็สิวงกลมจังซี่ล่ะอันนี้
ให้คือกันหมดเด้แม่นบ่ครับปู่
นี่คือกันหมด
อืม
บ่เปลี่ยน
ค่ะ
คือกันหมดนี่ล่ะก็มีนี่มี95 85แล้วก็323
332ค่ะปู่
เด้
แม่นค่ะ
แต่แล้วเที่ยปู่บ่ถูกว่านั่นเด้3 เด้
332 <laughs> ปู่ว่า323มัน332ค่ะจะ
323
หือ
323
323 323บ่ค่ะปู่
เออ
มันคือเป็น332ซั่น
เอาเขียนตัวนี้ซื่อ
อ๋อบ่เคล็ดลับติปู่
เพิ่นบอกน่ะ323
โอ้เพิ่นบอก323
ก็เลยเขียน332
เออ
อันนี้เพิ่นเลยมาบอกอีกเที่ยคันบ่แม่นตัวนี้ก็ตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออค่ะปู่
แต่ว่าตัวนี้ล่ะตัวมักแฮงกว่าหมู่ตัวนี้
46
ตัวนี้กับตัวนี้
ค่ะ
นี่ FC พิจารณาเบิ่งเอานี่
จ้ะ
สองคู่นี่
อืมค่ะ
คันมาตัวนี้บ่ต้องซื้อ ล่างนี่ซื้อแต่บนรถนี่
มันสิมาเป็นตรงๆแบบซี้ได้บ่ปู่ ก็เพิ่นมาบอกคักแน่เนาะปู่เนาะ ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นล้อลิงนี่ อันนี้อาจจะเป็นล้อลิง อันนี้บอยไม่ไหม้อย่างเดียว
ค่ะ
บ่ต้องใส่ล้อลิงก็ได้นี่เอาแต่บอยไม่ไหม้โลด
อืม
นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับมีเท่านี้แหละแนวทางของสุดท้ายขอ FC
จ้ะโค้งสุดท้ายเนาะ
ขอ FC โชคๆหมานๆมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภมีโชคมีชัยมาสู่ผู้สู่คน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหาเก้าพารวยเพิ่นได้เด้อเบิ่งแล้วรวยหาเก้า
เบิ่งแล้วรวยหาเก้า
เบิ่งแล้วรวยหาเก้านี่ล่ะกดให้เพิ่นแหน่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่น
ค่ะ ครับปู่ ค่ะ
มีโชคมีลาภก็ พอได้สร้างกำแพงซอยปู่
จ้าปู่ ค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เอาเจริญพรโชคๆหมานๆ
สาธุค่ะ